สวัสดีเอฟซีพี่น้องทุกๆคนเด้อ ทุกๆท่านเด้อ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่อง 16 พารวยแชนแนล กับช่องตาขุนพารวย คือมื้อนี้ตาขุน <coughs> ปู่ขุนสิได้ตัดโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ บ่รอช้าแล้ว เพราะว่ามันนั่นแล้ว เอฟซีสิได้หาลอตเตอรี่ให้มันได้ให้มันทันเนาะ ก่อนมันสิหมดแผงเด้อ เอฟซี นี่คือว่าเอา คันว่าเอาลงมาเฮ็ดหยัง ต่องวดเอามาเฮ็ดหยัง เอามายืนยันว่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่ปล่อยดอก เขาเจ้าถ้าเบิ่งของผู้อื่นซะเกิน สุดท้ายมื้อเลขออกค่อนๆ ถ้าเอาตัวเด็ดของผู้อื่นไปปล่อย มันจั่งบ่ได้ใช้เวลานั่นนะ อันนี้ปล่อยเลย ปล่อยก่อนหมู่พร้อม ให้หมู่นำมาเลย ไผสินำสิตามก็บ่ว่ากัน ผู้บางคนก็บ่ปล่อย รอให้ลุ้น เพราะว่าลุ้นหยัง ลุ้น ถ้าลุ้นเลขหมู่สำนักอื่น สำนักเก่งๆเข้ามา จั่งตามเพิ่นน่ะนะ ของปู่นี่บ่ตาม ออกก่อนเขาเลย เอามายืนยัน คือว่าเป็นต่องวดนั่นนี่เนาะ มื้อต่องวด งวดออก เอามายืนยัน เดี๋ยวสิว่า บัดโค้งสุดท้ายตัดแล้ว เลขซุมนี้บ่มีนะ คือจั่งมาเอามาใส่โค้งสุดท้าย เอาผู้อื่นมา บ่แม่นเด้อ เอามายืนยันก่อนเด้อนี่เด้อ นี่คือต่องวดเลยนี่ ของวันที่ 16 ของต่องวดเลยนี่ นี่คือต่องวด มันมีตัวใดแน่ให้เบิ่งเอา แคปเบิ่งเอาเด้อ บัดนี้ก็จั่งสิตัดโค้งสุดท้ายให้เบิ่งเด้อ เอายืนยันก่อน เบิ่งไป เบิ่งไปทุกใบทุกใบ จั่งสิบ่ได้ผิดพลาด แล้วจั่งสิบ่ได้ว่าปู่ขุนเอาเลข <coughs> ผู้อื่นมาจับมาตัด บ่แม่น แต่คลิปแรกๆ แต่คลิปตะกี้คือบ่เห็นหน้าสิว่านี่ บัดตัดออกมาแล้วสิเห็นดอกว่ามีตัวใดแน่ เอามาตัดเด้อ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้จำ นี่คือชุดเต็ม เบิ่ง แคปหน้าจอไว้ จดเบิ่งไว้ แคปไว้เด้อ เดี๋ยวสิได้เบิ่งของดี ของเด็ดๆ โค้งสุดท้าย ตัดบนตัดล่างพร้อม ชุดบนล่างแยกกันตั้งหากก็เด้อ มื้อนี้เด้อ นี่อีกชุดหนึ่ง เอามายืนยัน เดี๋ยวเอฟซีสิว่า โอ้ย เลขบ่มีก็ยังเอากลับมา แต่เอาเลขผู้อื่นมา บ่แม่น มันต้องมี จึงเอากล้าเอาออกมาตัด มันหลายๆ สูตร สิเอามาตัดใส่กันแล้ว เบิ่งเด้อ ผู้อยู่ไกลทั้งเมืองนอกเมืองนาก็ได้ รัศมี ตัดแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ปู่ตัดแล้ว ที่รอคอยมาทุกคู่ทุกคนรอคอยมาก็ให้เบิ่ง นี่คือเอาเข้ามาตัดแล้วเด้อนี่เด้อ เอายืนยันก่อนมันมีหรือบ่มี ก่อนสิตัด เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเอาเลขผู้อื่นมาตัด เอาเลขเจ้าของมายืนยัน ถ้าอยากเห็นก็คือแคปหน้าจอไว้ทุกแผ่นทุกแผ่นเลย เดี๋ยวสิเอาสรุปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ก่อนมื้อหวยออก ว่าเลขตัวใดตัดเข้ามา เข้ามา นี่เอาเข้ามาให้เบิ่ง มาให้ตัดแล้ว มาให้เบิ่งแล้วเด้อนี่ สิตัดแล้ว เดี๋ยวสิว่าเอาเลขผู้อื่นมาตัด ยืนยัน ยืนยัน อ้าว เอาให้เบิ่ง นี่คือโค้งสุดท้าย สิตัดแล้ว ตัวใดมีแคปไว้เบิ่งเด้อ ถ้าเอาออกไปก็ให้แคปหน้าจอเบิ่ง คันยังนั่นก็แคปเบิ่งหน้าจอโค้งสุดท้าย บัดนี้ตัวตัดมาแล้วนี่โค้งสุดท้ายคือกัน แต่ตัดแล้ว บางตัวก็สิบ่มีนะ เพราะว่าสิเป็นเลขสามตัวสองตัวเด้อ บางตัวก็มี บางตัวก็บ่มีเด้อ บางตัวก็มีอยู่ชุดอื่น แต่ว่าเอาเขามาตัดใส่กันแล้ว ทุกคลิปของปู่สิตัดเข้ามาใส่ทีละตัวละตัว ตัดใส่กันแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ให้เห็น ให้ฮู้จัก คือโค้งสุดท้ายแล้ว ผู้ใดอยู่ไกล อยู่ไกลบ้านไกลเมืองกะ อย่างเช่นรัศมี เบิ่งเอา โค้งสุดท้ายแล้ว ปู่ตัดล่างตัดบนแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เอา เป็นตัวใดก็เข้ามารับชมรับฟังเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆ กันไป คือโค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเมืองนอกเขาตัดมาจังใดก็สิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็รอผลสรุป แต่ว่าสำหรับของปู่ขุนนี่ตัดแล้ว บ่มีเข้ามาอีกแล้ว นอกจากสินิมิต จากสินิมิตเด้อ คันนิมิตสิเอามาให้ สิเอาเข้ามาอีกอยู่ ถ้านิมิตก่อน ถ้าบ่นิมิตก็คือบ่เข้ามา อ้าว เข้ามาชมมาฟัง มาเบิ่ง มาชมมาเห็นได้บัดนี้เด้อ ตัดแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว เอาให้ยืนยันไว้ กันผิดพลาด นะเจ้าเอฟซี ผู้ลางคนก็สิว่า เอาเลขซุมนี้ตั้งแต่ที่แรกคือบ่เห็น บัดมาตัดคือมี บ่แม่น ตัดเลขเจ้าของนี่ละ บ่เอาเลขผู้อื่นมาดอกปู่ขุน บ่ถ้าเอาเลขผู้อื่น คือผู้บ่เอาเลขผู้อื่นไปก๊อปดอก มีแต่คนแหละเอาเลขปู่ขุนไปก๊อปหลายอยู่ ไปก๊อปเลขเจ้าของอยู่ เห็นหลายคนอยู่ เอาเลขปู่ขุนกับเลขลำไยไปก๊อป แต่ว่ากะอย่าเพิ่นเถาะเพิ่นบ่ละอายเนาะ เป็นสิทธิ์ของคนผู้นั้น มันระบบประชาธิปไตย คันผู้ใดเห็น FC ผู้ใดเห็นเอา เขาเจ้าเอาไปก๊อปก็บ่เบิ่งเขาเจ้าล่ะมาเบิ่งปู่ขุนพี้ มาเบิ่งลำไยพี้ ผู้เจ้าของต้นฉบับพี้เด้อ ให้เข้าใจอ้าว เป็นเลขตัวใดกะโค้งสุดท้ายแล้ว ของวันที่16พฤศจิกายน ตัดแล้ว อันนี้สุดบนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสุดบนก่อน สุดบน อันนี้เขียนไว้บนล่างซื่ออันนี้เป็นสุดบนบาดนี้ตัดบนตัดล่าง อันนี้สุดบน เขียนไว้ตัวหน้าก่อนบน บนบ่กี่คู่ดอก <coughs> บนก็ได้ <coughs> บน ชุดบน แต่ว่าก็บ่แน่เนาะอาจสิลงล่างก็เบิ่งเอาเด้อ FC เด้อ พิจารณาเอาว่าอยู่บนอาจสิลงล่างก็แล้วเอาบนล่างไปนำนั่นน่ะเนาะ เพื่อผิดพลาดเพื่อกันพลาด ชุดบน04ตัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแล้วมาขัดแล้ว04 08ให้กลับนำแน่ล่ะ อย่าปล่อยมือเด้อ กลับเบาๆก็ได้ดอก อย่ากลับหนักหลาย ตัวกลับนี่สิหนักนำกันก็บ่ว่ากัน มักกะจัดไปเลย ขัดกะผ่าน08 09 09 09 49เบิ่งให้จบคลิปเด้อ FC เด้อจังสิเข้าใจเด้อ บ่ซั่นเดี๋ยวบ่เข้าใจรีไปโลดบ่ฮู้จักว่าปู่ขุนสิเว้าไปจั่งใดดิ บ่ฮู้จักคำเว้าคำจา ก็เลยสิหลง เลยสิบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเว้าอีหยังนอ0917 17 เลขวิ่งจังเบิ่งกันนะ เบิ่งเลขสามตัวไปนำเด้อบัดนี้เด้อ สามตัว สามตัวไปเลยบัดนี้ ตัดสามตัวให้พร้อม สามตัว 9 0 4 9 0 4 6 1 7 6 1 7 6 1 7 แล้วก็ 0 4 9 0 4 9 0 4 9 4 8 0 บนวิ่งเลยบาดนี้ ตัดให้อย่างละโตละเด้อพี่น้องเด้อ รูดอย่างละโตแล้ว บนวิ่ง บนไว้ก่อน ต้องเขียนวิ่งไว้ทางล่าง ทางใต้ก็ได้เนาะ อันนี้บนวิ่ง เอาไปรูดเลย ตัดเหลือตัวเดียว ตัวเดียวแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ว่าบนว่าล่าง <coughs> บัดนั้นจังสิกลมให้ บน 4 4 รูดเลย รูดเลย 4 4 รูด รูด 4 เด้อพี่น้องเด้อ บนเด้อ รูดเลย รูดให้แล้ว บนรูด 4 ขีดกันไว้ก่อน เดี๋ยวสิเข้าไปปนกันบนกับล่าง สกัดไว้ก่อน แต่เอฟซีผู้บ่ฮู้จักสิว่าไปหลุดใจกัน เอาไปบนล่างก็ธรรมดาแล้วเนาะ ให้บนให้ล่าง ให้บนก็เอาลงมาล่างนำก็ได้ บ่แม่นสิปล่อยมือเนาะ บัดนี้ก็ล่างเด้อ บัดนี้เด้อ ล่าง อันนี้กลุ่มล่าง กลุ่มล่าง ตัดให้บนล่างกันเด้อ บัดนี้เด้อ เห็นกันเด้อ บ่รอแล้ว ล่าง เมื่อกี้คู่ดอกล่าง สามคู่ สี่คู่หนึ่ง ล่างจัดลงมาแล้ว 63 63 95 บ่สิปล่อยช้าๆ บ่รีรอแล้ว ผู้รีรอนั่น ลอตเตอรี่หมดก่อน เอฟซี ปล่อยก่อนเลย เดี๋ยวลอตเตอรี่สิหมดแล้ว 97 พ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นบ่ปล่อยง่ายๆ เด้ ยึกๆ ยักๆ สองมื้อสุดท้ายเพิ่นจั่งปล่อย ลอตเตอรี่หมดแล้ว โอ้ ถ้าเบิ่งหาซื้อก็บ่ได้ เอา ล่างวิ่งบาดนี้ ล่างวิ่ง อันนี้ล่าง ล่างให้ตัวเดียวคือกัน อยากหลุดก็หลุด หาตัวหลุดเอา หาตัวหลุดใส่เอาเด้อ ล่างวิ่ง บ่ว่าล่างบ่บน หาตัวหลุดใส่เอา ล่าง วิ่งรูด รูดเลย หาตัวหลุดใส่เอา สิชี้ช่องทางให้เด้อ บนเอา 4 รูดหลัก 10 เด้อ ล่างก็เอา 6 รูดหลัก 10 ให้รูดหลัก 10 อย่างละตัวนี่เอารูดหลัก 10 เลย <coughs> เขียนเบอร์โทรกัน โทร ใจเย็นๆ เดี๋ยวสิ มีตัวกลมให้เอฟซีเบิ่งดอก ส่งเบอร์โทรกัน 063 091 7758 บางคนก็โทรมาถามอย่างเดียวดิ สงสัยสิเอาไปลงคลิปเจ้าของ หรือบ่เอาไปเข้ากลุ่ม ผู้โทรมาถามมัน ลงอันนี้ให้เห็นอยู่กะโทรมาถามอยู่ บอกในคลิปแล้วเด้อ บ่บอกเด้อ ไผโทรมาถาม เบิ่งในนี้เอา เบอร์ที่สอง 082 082 123 เพราะว่าซุมื้อนี้ยุคโซเชียลมันดีแล้ว บ่ว่าเฮ็ดยูทูบบ่เป็นบ่แม่น อย่าเอาตัวนั้นมายืนยัน เด็กน้อยเด็กเล็กก็เฮ็ดเป็นหมดแล้ว 5 3 อยากได้ยินเสียง เอา อัดเอาไปลงยูทูบเข้ากลุ่ม หาเงินนำผู้อื่นซื่อๆ ดอก บ่บอกบ่รุ่น ถ้าไผโทรมาถามกะ เหลือชั่วโมงเดียว คือมันเหลือ 30 นาทีก่อนหวยออกจั่งสิบอก ไผโทรถามบัดรุ่น มีกติกา ถ้าก่อนหวยออก 30 นาทีบอกได้เลย อ้าว บาดนี้ กลมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวกลมตัวเน้นแล้วเด้อบาดนี้เด้อ มีตัวกลมตัวเน้นตัวรองแล้ว เอาบนกลม ให้กลับกันเด้อ บ่แม่นบ่กลับเด้ บนกลม บนให้สามกลม หมดนั้นเป็นตัวรองได้หมดเลย หมดนั้น เป็นตัวรองได้หมด บนให้สามกลม ซุมบ่กลมก็ขีดร่องเลย ขีดร่อง ขีดร่อง ให้กลับหมดทุกตัวเด้อ บนมีห้าหาง บ่หลายตาดอกติเนาะ เขียนใกล้กันก็ได้ อันนี้สามตัว กลมสามตัว อันนี้ก็เป็นตัวรอง ตัวนี้ก็รองไว้แล้ว มันเป็นตัวเดียวกัน รอง ตัวรอง ตัวรองหมดนั่นละ ตัวกลมเด่นก็นี่ตัวนั้นละ มานี่ล่าง ล่างกลมเด่น กลมเด่น อันนี้ก็รอง รอง เอาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ แคปหน้าจอเด้อ FC เด้อ จะมีเบิ่งเอาบัดนี้ สุดท้ายแล้วเด้ นอกจากเลขนิมิตสิมา บ่มาก็แล้วไป ก็สิอีกเทื่อหนึ่งก็คือ ของเกาหลีพุ้นละ ตัดสุดท้าย อันเกาหลีมากกับหมู่ก็ก๊อปหมดนี่ ของปู่นี่ก็สิก๊อปแล้วคนนี่ ปล่อยออกไปนี่ก็ก๊อปแล้ว ของปู่ขุนก็ได้ คนถ้าก๊อปหลายอยู่ เอาไปก๊อปเป็นเลขเจ้าของ อ้าว บ่ว่ากัน เอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ โค้งสุดท้าย ปู่ขุนตัดแล้วเด้อ บนล่าง บนอยู่ส่วนบน ล่างอยู่ส่วนล่าง วันที่ 16 พฤศจิกายน 65 ส่วนบนมี 04 08 09 49 17 จับคู่ให้กลม บ่แม่นจับคู่ให้แล้ว ตัวเด่นตัวเน้น 04 08 49 ตัวรอง 17 09 สามตัวก็มี 904 617 049 480 ตัวเน้นตัวเด่นสามตัว 904 049 รอง 480 รอง 1 ไอ้ 617 รอง วิ่งรูด 4 คิดว่าเอาไปรูดหลัก 10 นั่นละ สิเป็นอยู่หลัก 10 นั่นละ เอาเข้าไปรูดเลยกับทุกตัวเด้อ 4 เด้อ หลัก 10 บาดนี้ล่างก็มี 63 ล่างมีสามหางนี่ บ่หลายคือบนนี่ 63 95 97 คือของล่าง ก็ให้ FC มา ผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆ เด้อ บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่ คัน FC ใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อมันสิบ่ได้ผิดพลาด ปู่ขุนปล่อยเลขเวลาใดก็สิได้ฮู้จัก คือของปู่ขุนมีเทิงลาวเทิงน้อยเทิงรัฐบาล อ้าว มากันแล้วนะ เอา ทางช่องน้องใหม่ ตาขุนพารวย นี่โค้งสุดท้ายแล้วเด้อ โค้งสุดท้ายมีสองเทื่อ กำลังว่าบ่ทันตัด บัดนี้ตัดแล้ว ตัดแล้วของปู่ขุน ช่องตาขุนพารวย ผู้ใดเป็นเอฟซีตาขุนพารวยก็เข้ามาเบิ่ง มาชม มาเบิ่งมาจัดกันเด้อ บัดนี้เด้อ ลอตเตอรี่ที่หมดก่อน เพราะว่าคันที่ปล่อยเหลืออยู่มื้อสองมื้อ ลอตเตอรี่บ่มีดอก บ่ยึกยึกยักยักแล้ว ปู่ขุนบ่คือผู้อื่น บ่คือสำนักอื่น สำนักนี้ปล่อยก่อนหมู่ ไผสิตามกะอย่าเพิ่น เฮาไปก่อนเพิ่น ไปก่อนได้ก่อน ผู้ไปหลังได้ตั้งแต่ปลาหางแดงคือว่าแล้วเนาะ ผู้ไปก่อนได้ปลาค่อปลาโด ผู้ไปรุ่นได้แต่ปลาหางแดง หมู่เอาหมดแล้ว ปลาตัวใหญ่ๆ สำหรับมื้อนี้กะเห็นเนาะนี่เนาะ เอฟซีเนาะ ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน ประสบแต่ความโชคดี ร่ำๆรวยๆกัน เอฟซีของตาขุนพารวย ปีใหม่ให้ได้ออกป้ายแดงกันทุกผู้ทุกคนเด้อ มีป้ายแดงขับขี่กันทุกผู้ทุกคน น้ำมันแพงกะอย่าดอก ขอให้ได้มีรถเนาะ ให้ได้มีรถคันใหม่ๆงามๆ ถืกอกถืกใจ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ทุกผู้ทุกคน โชคดีเด้อ บ่เจ็บบ่จน ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมา สวัสดี